สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปของพระราหูนะ พระราหูเนี่ยนะครับ เป็นตัวแทนเนอะเป็นเหมือนพระเอกเลยนะครับแต่เป็นพระเอกแบบเขาเรียกว่าแบดบอยนะ พระเอกแบดบอยเนี่ยครับกำลังจะโคจรเคลื่อนย้ายนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมาอยู่ในเรือนของราศีเมษ นะในวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 นะช่วงเวลาค่ำๆเลยนะครับราหูเนี่ยเป็นดาวกลางคืนอยู่แล้วนะเคลื่อนย้ายในตอนกลางคืนด้วยนะครับในปี 2565 นี้ พระราหูในการเดินทางในครั้งนี้นะครับเขาเรียกว่า มาจับมือกันเลยนะมีมิตรภาพอันดีเลยนะครับกับดาวมฤตยูนะครับจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกับใครเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่จังหวะไหนถึงช่วงไหนดีร้ายอย่างไร ฟังกันในคลิปได้เลยครับ ขออัญเชิญธรรมะของท่านพุทธทาสภิกขุครับ คนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วย ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะสำหรับดวงชะตาเลยเรียกว่าพระราหูเข้ามาครั้งใด นำความทุกข์นะต่างๆนานานำความปั่นป่วนต่างๆนานานะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของดวงเราทั้งสิ้นนะ พระราหูเนี่ยนะครับเป็นตัวสร้างภาระนะเป็นตัวสร้างหนี้สิน ให้กับดวงชะตาของชาวกรกฎได้อย่างดีเลยนะครับ ที่ผ่านมานะในช่วงจังหวะที่ผ่านมาก่อนที่พระราหูจะทำการย้ายเรือนในปี 2565 นี้ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะ พอไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับ ทำให้ว่าหลายๆ ครั้งนะจะมีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยนะครับเนื่องจาก ซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับเข้ามาเหมือนเสริมความสะดวกสบายนะครับให้กับตัวเองบางคนเนี่ยซื้อในสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ได้นะกลับเข้ามาให้กับตัวเองเนี่ยนะครับก็กลายเป็นหนี้เป็นสินกันมานะในช่วงที่ผ่านมาแต่บางคนก็ซื้อนะของมีค่าเนี่ยนะครับสะสมเอาไว้เช่นซื้อบ้านเพิ่มขึ้นซื้อรถเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับก็ทำให้สูญเสียทรัพย์ สูญเสียนะเงินเก็บได้นะพระราหูเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาก็ สร้างความ เจ็บป่วยได้ด้วยนะครับให้กับตัวกรกฎบางคนเสียเงินจากค่าประกันอย่างเงี้ยนะเสียเงินจาก การรักษาต่างๆนานานะครับให้กับตัวเองดูแลตัวเองเนี่ยนะไปทำนู่นทำนี่เสริมนะ ถามว่าไอการเสียต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อพระราหูจะทำการย้ายเรือนในวันที่ 30 มีนาคม 2565 จะเกิดขึ้นอีกไหมนะก็ต้องบอกว่ามันเบาลงแล้วนะมันลดน้อยลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอพระราหูทำการย้ายเรือนนะไปอยู่ในเรือนของภพหน้าที่การงานนะ การงานต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีความปั่นป่วนนะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะแต่เดิมทีเนี่ยถือว่าหนักอยู่แล้วถูกไหมมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาหนักๆตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับพอพระราหูจะทำการย้ายเรือนนะ ความหนักเนี่ยเขาเรียกว่ายังคงที่เลยนะยังคงที่ในลักษณะแบบเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมนะก็คือความวุ่นวายนะครับความวุ่นวายมาจากอะไรดับ มาจาก สิ่งที่ผ่านลงไปแล้วจบลงไปแล้วนะอย่างเช่นบางบุคคลนะครับทำงานอยู่นะบางโปรเจกต์มันจบลงไปแล้วไงคือเรียนลงไปแล้ว นึกว่าจบลงไปแล้วเนี่ยพอเข้ามาสู่ในปี 2565 นะโปรเจกต์ต่างๆเหล่านั้นนะครับจะหวนคืนกลับมาเอามาให้คิดนะเอามาให้กระทำกันอีกครั้งนะครับเอามาให้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันอีกครั้งนะเขาเรียกว่าจะมีงานเก่าๆนะงานเดิมๆที่เคยจบลงไปแล้วนั่นแหละนะครับกลับเข้ามาให้แก้ไขใหม่นะตลอดทั้งปี 2565 นี้ดังนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่การงานอะไรต่างๆของชาวกรกฎจะถือว่าหนักขึ้นพร้อมกับความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นนะตลอดทั้งปี 2565 แต่ถามว่านะความหนักความวุ่นวายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะมีผลกระทบในแง่ลบไหมอย่างที่ผ่านมานะก็ต้องตอบว่าคงไม่ใช่ว่าจะมีผลกระทบในแง่ลบหนักในแบบที่ผ่านมาหรอกนะครับแต่มันอารมณ์มันจะ จุกจิกวุ่นวายปวดหัวนะตลอดทั้งปี 2565 เหมือนว่าถ้าบริษัทเราเนี่ยนะครับ รื้อโปรเจกต์เก่านะกลับมาให้ทำ รวมกับโปรเจกต์ใหม่ที่ทำอยู่นี่ไงมันก็จะจับปลาแบบไม่ใช่แค่2มือแล้วคงจะหลายมือเลยนะครับในปี 2565 นี้ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ กรกฎจะต้องนะระวังคือการควบคุมนะควบคุมสติสัมปชัญญะของตัวเราเนี่ยนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะเพราะว่างานมันจะเครียดขึ้นมันจะมากขึ้นมันจะล้นมือขึ้นนะเดี๋ยวมันก็จะผุดออกมานะโปรเจกต์ต่างๆก็จะผุดออกมานะครับให้ได้ บริหารให้ได้จัดการกันมากๆไปนะในปีนี้ พออารมณ์ดาวนะครับเข้าส่งมาในลักษณะแบบนี้เรารู้ก่อนใช่ไหมเราก็เตรียมตัวรับไงนะครับว่า ปัญหาเนี่ยถ้าเรามีงานค้างอยู่เราก็รีบแก้ก่อนนะก่อนวันที่เท่าไหร่ล่ะก่อนวันที่30มีนาคม2565นะรีบเคลียร์งานอะไรให้มันจบลงไปเพื่อเตรียมตัวรับความวุ่นวายใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามามันจะได้รับมือไหวนะรับมือทันแล้วก็ต้องควบคุมสตินะของตัวเองให้ดีๆนะครับ ถึงแม้ว่าดาวจะโคจรนะ มาในอารมณ์แบบนี้นะครับ มันมากขึ้นมันหนักขึ้นก็จริงอยู่นะแต่ถามว่าเรื่องดีๆเนี่ยมันก็ยังมีเข้ามานะพระราหูเนี่ยนะครับมาจากเจ้าเรือนมรณะมาเข้าภพกัมมะเนี่ยนะในภพกัมมะเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นภพที่กลางๆแล้วกันนะมีทั้งดี ส่วนหนึ่งมีทั้งเสียส่วนหนึ่งนะดังนั้นการที่ดาวโคจรเข้ามาร่วมเรือนกันนะครับอยู่ในภพนี้นะก็แสดงว่าข้อดีก็ต้องเกิดขึ้นนะข้อเสียก็ต้องเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าใครเนี่ยถ้าทำดีมาตลอดนะครับเตรียมตัวรับผลกระทบดีๆนะรับแต่เรื่องดีๆที่มันจะเกิดขึ้นนะดาวมันจะพลิกเกมให้เลยนะครับแต่ถ้า ที่ผ่านมาเขาเรียกว่ากุศลน้อยนะปีนี้ก็ถือว่าเหนื่อยนะหนักหน่อยนะที่จะรับดาวในกลุ่มประเภทนี้นะครับไม่ได้ทายว่าเสียหายเต็มร้อยกำลังนะไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะมันจะมีเรื่องดีเรื่องเสียนะเกิดขึ้นนะตลอดทั้งปี 2565 ช่วงที่จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะก็คือช่วงตั้งแต่เขามาร่วมเรือนกับดาวมฤตยูนี่แหละนะครับก็คือตั้งแต่30มีนาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่7กรกฎาคมนะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะครับดาวเข้ามาร่วมเรือนกันบางทีปัญหาต่างๆมันโคจรถาโถมเข้ามาหลายรูปแบบทำให้คิดไม่ไหวนะหาทางออกไม่ถูกนะครับสิ่งที่จะทำได้ก็คือช้าลงหน่อยนะตั้งสติให้มากขึ้นหน่อยนะแล้วก็ไปปรึกษาใครล่ะไปปรึกษาผู้รู้นะครับ บังเอิญว่า ดาวนะครับยังมีดาวพระพฤหัสนะโคจรเข้ามาเกื้อหนุนนะครับดวงชะตาของชาวกรกฎอยู่นะถ้าโดนราหูกับมฤตยูคู่นี้เข้าไปอย่างเดียวเนี่ยนะครับเละเลยนะกรกฎนะแต่บังเอิญว่าพระพฤหัสนะครับมาช่วยทันนะโอ้โหอันนี้ยิ้มออกได้เขาเรียกพระเอกมาตอนจบก็ได้นะพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วนะเราก็ต้อง รับนะครับเข้ามาพระเอกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะพระเอกก็มาตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะนั่นแสดงว่าถึงแม้จะมีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเข้ามานะเราหาที่ปรึกษาดีๆได้นะความดีของเราที่เคยทำเอามาไว้ผลงานของเราที่เคยทำเอามาเนี่ยนะครับก็ยังจะคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับชาวกรกฎได้อยู่ไงนะแต่สิ่งที่ต้องเตือนว่าถ้าเราไปคล้อยตามดาวราหูเนี่ยนะคือใช้อารมณ์เป็นหลักรับรองได้ว่ากรกฎจะพังนะแต่ถ้าเราใช้สติเป็นหลักเนี่ยเพราะเวลาพระพฤหัสเข้ามาช่วยแล้วเนี่ยนะก็จะถือว่ากรกฎเนี่ยนะครับ จะแก้เกมได้นะได้พอแก้เกมได้เสร็จปุ๊บผลงานเป็นที่โดดเด่นไงพอเป็นที่โดดเด่นเป็นยังไงได้เลื่อนขั้นนะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะแต่แค่ว่างานมัน ยังหนักเหมือนเดิมนะยังเหนื่อยเหมือนเดิมแต่แอบมองว่าน่าจะหนักกว่าเดิมนิดนึงนะหนักกว่าปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นนะครับผลงานมันจะเป็นตัวนำพาให้เจริญนะ กลุ่มงานนะครับที่จะโดดเด่นนะในลักษณะการเดินดาวในลักษณะแบบนี้นะครับคือกลุ่มงานที่ใช้สมองเยอะนะใช้สมองเยอะในการทำงานกลุ่มงานที่เป็นกลุ่มงานวางแผนกลุ่มงานที่เป็นผู้คิดนะผู้บริหารก็ได้นักบริหารก็ได้นะจะถือว่า จะมีเรื่องมาให้ รับคมสมองนะฝึกฝีมือไปแล้วผลงานก็จะออกมาดีนั่นเองนะครับ กลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างประเทศนะองค์กรต่างชาติแบบนี้นะครับงานเกี่ยวกับกลุ่ม IT เทคโนโลยีต่างๆก็จะดีขึ้นมาตามนี้ด้วยนะเพราะถูกมาว่างานมันเข้ามามากขึ้นนะ พอเราทำผลงานออกมาดีผลงานก็หนุนเรานะให้เด่นดีเด่นนั่นเองนะครับ ปี65นี้นะครับก็ควรที่จะ ไหว้นะไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะไหว้พระราหูนะครับเพื่อแก้ดวงให้ความวุ่นวายต่างๆนะครับมันกลับร้ายนะกลายเป็นดี ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งวุ่นวายมาเนี่ยโอ้โหเรายิ่งแก้ทางได้ถูกนะครับไปว่าให้เกิดมีสติเกิดขึ้นกับดวงชะตานั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะทำบุญตามหลักพระพุทธศาสนานะครับตามประเพณีของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหนุนนำนะไม่ว่าจะเป็นทาน นะศีลภาวนาสมาธิ ต่างๆนะครับก็ทำอย่างเป็นต่อเนื่องนะแล้วยิ่งจะเกื้อหนุนนะดวงชะตาให้เจริญขึ้นตลอดทั้งปีแม้ปัญหามันจะเข้ามามากแต่ก็จะรับมือได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะใน Facebook เนี่ยนะครับก็ทำดวงรายวันเอาไว้นะครับติดตามกันได้นะดวงรายวัน ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวแอดไลน์มาที่ a.yor8 นะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปัดเป่าภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นให้มันพ้นไป มีแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคดีเงินทองมั่งมีตลอดทั้งปี 2565 นี้ครับ